เจ้าได้เอามีดมาบ่ยายแดง เอาเจ้าเฮ็ดเดียวซั่น
หักเอา
อยู่ มันสิหักได้บ่ บ่มีตัดเอา
หักเอาอันอ่อนๆ มัน แก่แล้ว ก็อย่าไปตัดใบมันน่ะ มันต้นใหญ่ๆ จั่งซั้นล่ะ มันจะอวบ ชอบไปตัดใบมันสิ
ตัดให้หยังใบมัน
ที่ได้ใหญ่
นี่โป่งใหม่เว้ย
อวบบ่
มันมีหนามไง
ตัดแล้ว ต้องปล่อยจัง
แค่แกน
ตัดทั้งหวาน
เดี๋ยวจะซื้อก็ได้นี่ ไงแดงนี่
เออ
เนี่ย
ต้องมานั่งตรงเนี้ย ตัดสายของมันอ่ะ
มัน
เพื่อแตกเอามา
ลวกน้ำแล้วก็ดอง
บ่ กินกับแจ่วเลยนะ
นั่งตรงนี้มีแฮงเว้ย
ดองแล้วก็ที่ก็เอาไอ้นี่ กินกับแจ่วนี่กินจังได้ ผักหนามเนี่ย คุณน่ะทั้งฟากคุณน่ะเยอะ เขาตัดออกมันโป่งมาใหม่ที่เนี่ย งามเพื่อเล่นตรงกัน ถ้าตัดทิ้งเกลี้ยงเลยใบนะมัน
ว่าจังซั่นล่ะ ได้ยอดอวบ
เออ
ทีนี้ยอดมันอวบอวบ มีน้ำมันงาม ไก่ขี้ควายมันไหลลงนี่
เอาบักพร้าวด้วยนี่คือบ่าว
ไป นี่ เอาเก็บบ่หมดแล้วมั้งอ่ะ
แต่ดีก็ละลืมมาสิ คือเพราะว่า รีบมันบ่ มีน้ำที่เด้
ว่ามันล้นบ่
มันบ่มีน้ำ
มันบ่มีน้ำบุ มันรีบนะ นี่ก็ดีว่าเบิ่งบ่เป็นว่า
มันบ่มีน้ำ มันจะดีก็ตบตูดแล้ว เป็นลูกคือหยังนี่ อันนี้ดอกมันหรือหยังวุ พันพันพัน
มันก็กินได้จ้ะ
ดอกมันถ้ามันอ่อนกินได้
เออ ถ้ามันอ่อนๆ นะกินได้
เขาก็ เขาก็ชอบตัว มาปลูกไว้
ปลูกไว้กินหายากเลยต้นนั้นนี่
เฮ้ย เขาก็มาปลูกไว้ นี่เอามาจากบ้านบ่อยายน้อย ใหญ่ที่มาจากบ้านทั้งเทิงเนี่ยมาจากบ้านตะหมอนเปียงเกตพุ้น อันนี้ผักหนามยายน้อยเห็นกอใหญ่ก็เลยเอามา เอาไปปลูกไว้ตามห้องอันพุ้นมันบ่ขึ้นหรอกวะ
อันนี้มันพันธุ์ใหญ่กว่า พันธุ์น้อยก็มีเด้
เนี่ยข้างเทิงนี่เด้
บ่ งาม
อันนี้พันธุ์ใหญ่ของยายน้อย บ่อยายน้อย บ่แม่บักผู้ใหญ่นบนี่ เอาไปซ่าน้ำให้ผู้ใหญ่นบไปที่เฮ็ดบ่อประปาแล้วเอามาใส่พาดใส่รถมา อันนี้น้อยๆ อันนี้มันบ่ใหญ่หรอกนี่ ใบมันบ่คือกันหรอก แต่ว่าพันธุ์อันมาจากบ้านตะหมอนนั่นนึง
กินบ่เบิดดอกแม่เนี่ย จะไปแบ่งกันอยู่บุ๋ม
เจ้าก็ต้มลวกดองไว้ก็ได้ตัวจิ้มป่น มันก็ไปแบ่งให้ยายบุ๋มพุ้นแหล้ว แบ่งให้ยายบุ๋ม
ดอกแคก็มีเด้อ
ดอกแคบ่เอาติ ยังจะบ่เอาล่ะ เอาแต่ผักไอ้หนามมาติ เบิ่งกุ้งก่อน เบิ่งกุ้งก่อน โอ้ อาหารยังเพียบ อาหารยังเพียบอยู่เลยวะ โตยังน้อยอยู่เลยเว้ยกุ้งนี่เนาะ โตยังบ่ใหญ่ปานนี้เลยนี่ แค่นี้เลยนี่ โตมัน ปลากับพุ่นน่ะ เจ้าว่าเป็นปลาวัดได้ยังแดง
โอ้ มาโหดมาปลาเนาะ
โอ้ เขาก็หว่านกินหั่นแหล้ว เขาอยากกิน เขาสิเอาเสียซั่น
อ้าว ใส่ถุงเนี่ย ถือหยังให้มันเมื่อย
นี่
อยากเบิ่งปลาสิ
นี่ มันก็อยากเบิ่ง นี่ไง
แบ่งแล้วก็เอาใส่ถุงเนี่ย คนละถุง ออกลูกด้วย ตัวกำลังเฮ็ด
แต่ปลานิลอย่างเดียวเด้
ปลาวัด
มันได้เวลา
กินหมดไปหมื่นแล้วเด้ เสีย ขายก็บ่ได้เด้ พอกินดอก ปิดคลิปแค่นี้ก็แล้วกัน